สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง LILY B นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้มีเรื่องจะมาเล่า เล่าก็คือเดี๋ยวมีเรื่องเล่า เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ แต่งหน้า ขออนุญาตพูดภาษาอีสานเนาะ เพราะว่าภาษาไทยไม่ ก็ชินอยู่อะค่ะ แต่ว่าถนัดภาษาอีสาน ถนัดไผถนัดมันเนาะพี่น้อง มื้อนี้ข้อยสิมาเล่า สิมาเล่า เล่า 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 เล่าให้ฟัง เว้าให้ฟังนะ เดี๋ยวสิแต่งหน้าไปนำ เพิ่งจะเขียนคิ้วได้อยู่ข้างเดียวแหม เขียนพอได้อยู่เนาะ มา เดี๋ยวมาเล่าสู่ฟังนะ ก็คือว่า โดนแล้วแหละพี่น้อง พู้นก่อนโควิดเด้อ บ่แม่นช่วงนี้ดอก ก็คือว่า คล้ายๆ ว่าข้อยก็ไปไหว้ศาลหลักเมืองนะ ในจังหวัด บ่แม่นศาลหลักเมืองกรุงเทพฯ เดะ ศาลหลักเมืองจังหวัดนนทบุรีอะนะ ศาลหลักเมือง บัดนี้พอข้อยก็ไหว้เสร็จแล้วข้อยก็ย่างออกมาเนาะ มาท่ารถอยู่ป้ายรถเมล์อะนะ บัดนี้ก็คือพอย่างออกมา บัดนี้เสาป้ายรถเมล์นั้นมันผัดใหญ่ ก็ใหญ่อยู่หั้นนะ ข้อยก็ยืนท่ารถสองแถว บัดนี้ก็อยู่ คนก็ยืนท่าหลายอยู่ดอก ก็ราวๆ สามสี่คน ตอนกลางเว็นเด้อพี่น้อง บัดนี้มันก็มีพ่อใหญ่อันหนึ่งแหม ลาวก็แต่งโตคล้ายๆ ลาวเพิ่งเลิกงาน หรือลาวสิไปเฮ็ดงานนี่จั่งใดก็บ่จัก ลาวก็ใส่เสื้อ ใส่กางเกงสแล็กนะ บัดนี้ก็สะพายกระเป๋า แบบกระเป๋าเอกสารใหญ่ๆ อะนะ สะพายข้างแบบนี้ พอลาวสะพายข้าง บัดนี้เสื้อลาวก็ใส่ประมาณว่าเสื้อ คือสิเสื้อเชิ้ตทางในอะนะ แต่แนมบ่เห็น เพราะว่าลาวใส่เสื้อคลุมสีดำทางนอกนะพี่น้อง เสื้อคลุมสีดำนะ บัดนี้ข้อยก็ยืนท่าอยู่อะนะ ยืนท่าอยู่ข้างๆ อยู่ป้ายรถเมล์ ข้อย เสามันก็สิอยู่ประมาณกลางๆ ขอบๆ อะนะ ข้อยก็ยืนอยู่หม่องนั่งอะนะ แต่ว่าบ่ได้นั่ง ยืนเอา บัดนี้มันก็สิมีผู้หญิงอันหนึ่งอะนะ ยืนนำหน้าพ่อใหญ่นั่นอยู่ผู้หนึ่งอะนะ ลาวก็แต่งโตสาวผู้งามเนาะ ลาวก็แต่งโตแบบว่าใส่ชุดกระโปรง ชุดแซกเนาะ ชุดแซกก็ดู ยาว บ่ยาวปานใดก็ประมาณเข่า โตน้อยน้อยขาวขาวอะนะ ข้อยก็ยืนอยู่ทางหลังเยื้องเยื้องพ่อใหญ่หลังอันนั้น จักคราวหนึ่ง ข้อยก็เห็นพ่อใหญ่อันนั้นแหม คือจั่งมือเลาแบบจึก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 จั่งซี้อะนะ คือจั่งมือ คือเลาเกาอิหยังจั่งซี้อะนะ หม้องไอ้กระเป๋าเอกสารเลาก็อยู่ทางหน้า เลาก็จึกยักจึกยักอยู่จั่งซี้นะ ข้อยก็คิดว่าเลาคันน่ะนะ คือแบบหมู่เรา คือหมู่เราคันธรรมดาปกติก็คันหน้าขาหน้าหยังจั่งซี้แล้วก็เกาอะนะ ข้อยก็สังเกต เอ้า เลาคือบ่เซาเกาจักเทื่อ บัดนี้ไอ้สาวผู้นั้นเลาก็ยังบ่ทันได้ขึ้นรถดอกหวา เลาก็ท่า คือสิท่ารถเมล์อะนะ บัดนี้ข้อยก็หยับไปหน่อยหนึ่งก็ด้วยความสงสัยนะว่าเลาเฮ็ดอิหยัง ก็คือบัดนี้มันก็สิมีช่วงระหว่างที่เลายึกยักยึกยักจั่งซี้ มันก็สิมีแบบไอ้ช่องระหว่างกระเป๋าอะนะ เวลามันแบบยึกยักจั่งซี้กระเป๋ามันก็สิแบบกระเดิดหรือกระเด้งอะนะ ข้อยก็แนมเบิ่งพ่อใหญ่อันนี้เลาเป็นหยังของเลาน้อ ก็เห็นแบบขาวขาวก็คิดว่าเป็นมือเลาอะนะ ขาวขาวดอนดอนแหน่จักหน่อย บ่ ก็ โอ๊ย ขนาดบ่ได้ตั้งใจแนมเดะนี่ ก็สิแบบขาวขาวดอนดอนอะนะ ข้อยก็บ่ได้คิดหยัง คือว่าเป็นมือเลาอะนะ แบบมือกับกระเป๋าเวลาจั่งซี้มันก็อาจสิซูนกันอะนะ ก็เลยว่า บัดนี้ข้อยก็เลย ไอ้รถข้อยมันมา รถสองแถวอะนะ บัดนี้พอรถสองแถวมาข้อยก็เลยไปก่อนไปขึ้นน่ะนะ บัดนี้ยายนั้น ไอ้สาวผู้นั้นเลาก็บ่ทันได้ขึ้นดอก เพราะว่าเลาคือท่ารถเมล์เลาอะนะ สาวนั้นเลาบ่ทันได้ขึ้นรถน่ะนะ บัดนี้ข้อยก็เลยไปขึ้นรถสองแถวก่อนน่ะนะ บัดนี้ข้อยก็แนม ข้อยก็ตอนขึ้นย่างก็บ่ได้แนมดอกนะ เลาก็ยืนยองแยกยองแยกอยู่จั่งซั้นอะนะ บัดนี้ข้อยก็เลยย่างขึ้นไปขึ้นสองแถว บัดนี้ข้อยก็เลือกนั่งแบบฝั่งที่แบบมันแนมเข้ามาทางป้ายรถเมล์อะนะพี่น้อง บัดนี้พอแนมมา ข้อยก็เลยแนมมาหาเลาอะนะ หาพ่อใหญ่อันนั้น <laughs> พี่น้อง อุ๊ย ข้อย <laughs> สินอนบ่หลับแหมมื้อนั้น <laughs> ข้อย โอ๊ย น้ำตาแตก ข้อยแนมมาหาเลาอะนะ บัดนี้ข้อยก็เห็นแหม มันบ่แม่นเลาคันนะพี่น้อง รึเลาคันอย่างอื่น แม่นอยู่เลาคัน แต่ว่าเลาคันอย่างอื่นนะ เลาส่ายเจ้าของแหมพี่น้อง เอากระเป๋า คือกระเป๋าบังอยู่อะนะ ข้อยก็บ่ได้ตั้งใจแนมดอกหวา บัดนี้ <laughs> แต่มันแนมไปแล้วอะนะ แนมก็เห็นเลาส่ายเจ้าของ ไอ้ที่แนวที่ข้อยเห็นแหม เจ้าคิดเบิ่ง เจ้าคือสิรู้อยู่ดอกว่าข้อยเห็นอิหยังอะนะ อุ๊ย ข้อยก็เลยว่า แต่ข้อยก็ขึ้นรถมาแล้วแหละ แต่ว่ายายอันนั้นเลาคือสิบ่รู้หั้นนะ ไอ้สาวผู้นั้นเลาคือสิบ่รู้หั้นนะ ว่าพ่อใหญ่นั้นเลายืนอยู่ทางหลัง เลาก็ส่ายเจ้าของอะนะ บัดนี้เลาคือสิเห็นหนูแนมเลาอะนะ พ่อใหญ่อันนั้น คือแบบหนูก็แนมแบบ คือทั้งตกใจแหน่ แล้วก็ทั้งสงสัยอะนะ ก็แนมแบบบ่ได้ ก็คือแนมเลาเลยอะนะ แนมแบบบ่ได้แบบแนมปุ๊บหนีหันหนีบ่แม่นเดะ ข้อยก็แนมเลาจั่งซั้นเลยนะ <laughs> มันบ่แม่นข้อยอยากเบิ่งเดะพี่น้อง แต่คือแบบมันตกใจแล้วมันก็คือจั่งว่า เอ้า แต่ว่าตามันก็ยังแนมอยู่อะนะ <laughs> แนมเลาเดะ บ่แม่นแนมทางล่าง บัดนี้ <laughs> ข้อยก็แนมจนรถสองแถวมันออกไปอะนะ เออ อุ๊ย พี่น้อง มื้อนั้นข้อยนอนก็บ่หลับแหม <laughs> มันขาวอยู่เดะ <laughs> อย่าว่าข้อยทะลึ่งเด้อ มันก็ขาวอยู่ แต่ว่าบ่ได้แนมเห็นทั้งหมดได๋ ก็แต่ว่าเห็น เห็นว่าบ่แม่นมือแท้แน่นอน เออ เลาก็แต่งตัวคือจั่งแบบ โอ๊ย คือคนเลิกงานมา รึสิไปเฮ็ดงานประมาณนี้อะนะพี่น้อง ข้อยก็ แต่ว่าก็คือเลาเห็นข้อยแนมอยู่ดอก แต่ว่าเลาบ่เซา เออ คือสิประมาณเขาเจ้าว่าคันโรคจิตคือจั่งแบบ คันหมู่เราแฮ่งแนมมันแฮ่งเฮ็ดใส่อะนะ จั่งซั้น เออ บัดนี้รถก็แล่นออกไป เออ ส่วนไอ้สาวผู้นั้นเลาก็บ่รู้อะนะ สิร้องตะโกนบอกมันก็จั่งใดอยู่อะนะ ข้อยก็เลยบ่ได้ว่ามีหยัง รถสองแถวมันก็ออกไปอะนะ เออ นั่นแหละ โอ๊ย ประสบการณ์ ข้อยบ่เคยพ้อโรคจิตเดะหมู่เจ้า คือมีเทื่อนั้นเทื่อเดียวที่พ้อหั้นนะ แต่ว่าสิมีพ้ออยู่ไอ้โจร แต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าข้อยสิมาเว้าเรื่องโจรสะพานลอยให้ฟัง อีหลีเกือบตาย คลิปหน้าเด้อพี่น้อง อันนี้บ่เคยเว้าให้ไอ้ทางพี่น้องญาติฟังนะ ย้านบ่ได้เว้าให้พ่อแม่พี่น้องเจ้าของฟังอะนะ ย้านเขาเจ้าเป็นห่วงอะนะ เออ เดี๋ยวรอบหน้าข้อยสิมาเว้าเรื่องโจรไอ้เทิงสะพานลอยจี้ข้อยแหม เอามีด เออ เดี๋ยวจั่งใดข้อยสิมาเล่าให้ฟังคลิปหน้าเนาะ คันเจ้ามักข้อยเว้า เจ้าก็ฝากกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อ ฝากติดตาม ข้อยเพิ่งจะมาเฮ็ดยูทูบใหม่อะนะ ลองเบิ่งพี่น้อง <laughs> จั่งใดก็ดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อ ยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ถ้าหากว่าใครไม่เข้าใจตรงไหน หรือจะให้ทำเป็นไอ้ซับไตเติลที่เป็นภาษาไทย ก็อาจจะเขียนไว้ให้เห็นนะคะ เดี๋ยวอาจจะในคลิปหน้าอาจจะทำให้นะคะ ฝากด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพค่ะ สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพพี่น้อง สวัสดีค่ะ